อ่ะสวัสดีเพจหลัก สามพันเก้าร้อย สวัสดีเพจหลัก สี่พัน คนเพจสำรอง สองพันเก้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์และฝากกดแชร์เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปลาวพัฒนากับฮานอยนะคะขออนุญาตให้แคปหน้าจอก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อไม่ทันกันนะคะเดี๋ยวไปซื้อไม่ทันกันเพจหลักลูกค้าขาเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เพจสำรองช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอก่อนนะลูกค้าคนดูเพจนี้ขอขยับ สี่พัน คนได้ไหมคะเพจสำรองขอ สามพัน คนได้ไหมคะลูกค้าคะเพจสำรองช่วยกันแชร์ให้คนดูถึง สามพัน คนได้ไหมหนึ่งจะให้แคปหน้าจอเพจหลักขอ สี่พัน คนค่ะหนึ่งจะให้แคปหน้าจอค่ะ หนึ่งจะให้แคปหน้าจอค่ะลูกค้าคะเพจสำรองขอ อีกหนึ่งร้อยคนค่ะเพจสำรองขอ สามพัน คนค่ะเพจสำรองขอ สามพัน คนนะเพจหลัก สี่พัน คนแล้วนิ่งๆเลยนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหน้าจอฮานอยก่อนนะเดี๋ยวต่อที่ลาวพัฒนาให้นะคะลาวพัฒนาแอดมินกำลังลงในกลุ่มนะคะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยรัฐบาลไทยคืนนี้ลงให้ในกลุ่มแน่นอน confirm ค่ะรัฐบาลไทยเลขธูปปู่คืนนี้ลงให้ในกลุ่มแน่นอน confirm ค่ะรัฐบาลไทยลงให้คืนนี้ในกลุ่มแน่นอน confirm ค่ะลูกค้าถ้าเลาะถ้าวันนี้ไม่มีรัฐบาลไทยลงในกลุ่มให้นะคะให้ด่าเลยค่ะให้ด่าให้ประจานเลยค่ะ ให้ด่าให้ประจานเลยสวัสดีเพจหลัก สี่พันสองร้อย คนดูเพจสำรองช่วยกันกดแชร์ให้ถึง สามพัน คนเหลืออีกหนึ่งร้อย คนตอนนี้ สองพันเก้าร้อย คนดูแล้วตอนนี้ สองพันเก้าร้อย คนดูแล้วเพจสำรองค่ะเพจสำรองหนึ่งขอ สามพัน คนค่ะเพจหลักนะคะ สี่พันสามร้อย คนดูเพจหลัก สี่พันสามร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วลูกค้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะหนึ่งให้แนวทางฟรีๆให้เป็นเพียงแค่แนวทางลูกค้าขาชอบตามไม่ชอบผ่านอ่ะ สามพัน คนดูแล้วแคปหน้าจอฮานอยก่อน สามพัน คนดูแล้วแคปหน้าจอฮานอยก่อน อ่ะเดี๋ยวให้แคปฮานอยก่อนนะใครมาไม่ทันแคปฮานอยนะทุกคนขาฟังเลยนะฟังเลยนะใครไม่มีตังค์ขอพรกับปู่ในไลฟ์เลยค่ะ ใครไม่มีเงินบูชาหนูอยากบูชาปู่มาอยู่ กับหนูแต่หนูไม่มีตังค์ขอพรปู่ในไลฟ์ขอให้หนูถูกฮานอยขอให้หนูถูกฮานอยขอให้หนูถูกลาวพัฒนาหนูจะกลับมาบูชาปู่ ขอเลย ขอเลย ใครไม่มีตังบูชานะคะใครไม่มีเงินบูชาขอพรปู่ในไลฟ์ได้เลยค่ะขอเลยค่ะว่าหากถูกฮานอยถูกลาววันนี้จะกลับมาบูชาปู่ หากถูกฮานอยถูกลาววันนี้จะกลับมาบูชาปู่ หากถูกฮานอยถูกลาววันนี้จะกลับมาบูชาปู่ เดี๋ยวเราจะให้แคปเอ่อฮันเอ่อลาวต่อนะคะ ใครพร้อมแคปลาวบ้างคะ ใครพร้อมแคปลาวบ้าง choker ด้วยปะ สร้อยด้วยปะ ลูกค้าจิ้มที่ปักหมุดได้เลยค่ะ หรือทักทักแชทเพจก็ได้เดี๋ยวให้แอดมินส่งลิงก์ให้ หนึ่งใจแคปลาวพัฒนาแล้วนะ ใครพร้อมแคปลาวพัฒนาแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาค่ะ ใครพร้อมแคปลาวพัฒนาแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมา เหรียญปู่รุ่นมหารุ่นรุ่นรวยรุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวรอคนพร้อมแป๊บหนึ่งนะคะ อนันตา นาคราชเจ้า บูชาเหนือเก้าน้อมเสียนวันทา อานันตานาคบูชา เจ้าปู่นาคาสุทธิเทวาบาดาล อเนกอนันต์เทวันบันดาลเกริกกองไพศาลเกษียณสมุทรสุภาสุธา บารมีองค์เจ้านาคา เปี่ยมล้นบุญญาอนันตนาครา เหรียญปู่รุ่นแรกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ อนันตา บูชานาคายโยวาย สรรเสริญองค์นาคไทย ยิ่งใหญ่ในส งห่วงบุรินทร์ เออ เออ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  เออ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  ขอย่อไหว้เจ้าปู่องค์นาคาองค์อนันตราชาเจ้าปู่ขมาโนมสิ่งใดผิดพลาดพร้อมขอน้อมขมา ต่อองค์เจ้าพ่อนาคา นันตาราชาวอนไหวสรรเสริญเชิญ องค์ทานสดาปรับบูชา กายาวาจา นาคาจิตตังพร้อมน้อมสักการะไทยถวยทันสรันการทิพย์วิมานนาคาบาดาลดาวเด่นสวง อนันต นาคราชา เจ้าวัง มหาโภคทรัพย์บาดาล ทรงประทานทรงประทานบารมีสุขสำเร็จสมฤดีมั่งมีปรีดา จงเกษมสุขสรานการบูชา องค์เจ้าปู่นาคาอนันตนาคราชสุทธิเทวานาคราบาดาลศรีเสวตนาราการอนันตนาคราช อันนี้เป็นเพลงประจำวังปู่เลยนะคะเป็นเพลงเพลงประจำวังปู่เลย ใครยังไม่ได้ฟัง ใคร ซี เอฟ แล้วแคปหน้าจอทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดใครอยากได้อะไรพิมพ์ถามขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งปล่อยให้ ใครอยากได้อะไรพิมพ์ถามขึ้นมาแป๊บนึงนะ ลูกค้าขากล่องสุ่มได้อีกห้าสิบสองกล่อง เหรียญปู่นะคะเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ได้อีกห้าสิบสองกล่องนะคะ ใครอยากบูชาปี่เซียะนะคะแต่อยากได้ราคาแบบเบาๆนะคะราคาแบบเบาๆอยากได้ปี่เซียะอยากบูชาปี่เซียะแต่งบน้อยมากๆเลยนะคะ ปี่เซียะราคาสามร้อยอัพทั้งนั้นเลย ใครอยาก